สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะพี่น้องเอ้ยซ้อเขียวมา เหรียญเฮือนหมู่เฮือนพวกแล้วว่าจะเอาหมวกกันน็อกมาเฮ็ดโรงทานน้ำเพิ่นบ่เห็นพยาบาลก็เลยลวงมาเว้าเลข เฮือนหมู่เฮือนพวกเนาะเพิ่นมีเน็ต ค่ะ ต่างออกมาเล่นน้ำไหลอยู่ใต้เฮือนไหลเปิดหูเปิดตาแน่เนาะค่ะ ซ้อเขียวก็ได้เรียกหนุ่มบางเกลือมาหวยฮานอยหนุ่มบางเกลือมานะคะในระหว่างการเดินทางนะคะไก่คักบัวบานซ้อเขียวมาหาเฮียนผู้ใหญ่บ้าน จนว่า ส่งเลขจนว่าบ่ายสอง <laughs> พี่น้องเอ้ยอัน ซ้อเขียวกะ มีโรงทานหมวกกันน็อกนะคะนี่ นะคะ เอาไป ให้ พี่น้องไทยบ้านซอยดาวค่ะเป็นส่วนร่วมนะคะหมวกกันน็อกใบหนึ่งก็หลายบาทอยู่เด้ นะคะ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะมีสองสีค่ะสีฟ้าและสีแดงนะคะ อ่าซ้อเขียวกะ เฮ็ดไปตามกำลังศรัทธามีนี่แหละพี่น้อง นะคะ ก็อยากให้มีส่วนร่วมเนาะซ้อเขียวก็ได้ก็อยากมีส่วนร่วมในการ เฮ็ดส่วนหมู่นี้นำค่ะพี่น้อง เอ่อมันก็นอนละลงเนาะลางคนก็บ่มีเด้พี่น้อง หมวกกันน็อกน่ะลางคนก็บ่มีผู้อยากได้ก็อยากได้ว่าซั่นเนาะค่ะก็ขอให้ไปตกมือผู้ที่เพิ่นบ่มีเนาะผู้ที่เพิ่นอยากได้เพิ่นจะได้ใส่เป็นประโยชน์นะคะ มันก็
ผมบอกแล้ว
ผู้มีแล้วเพิ่นก็
ผม
เอาไปเพิ่นก็ไปวางที่มือซื้อเนาะเอาให้มันไปถือมือผู้เพิ่นบ่มีเลยเนาะพี่น้องมันจะได้ เพิ่นจะได้ใส่ของเฮาเนาะก็จะได้บุญกุศลหลายๆค่ะรณรงค์หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะคะไปใส่กะได้บุญเรื่องความปลอดภัยเนาะเดินทางก็ปลอดภัยค่ะทุกสิ่งอย่าง เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะพี่น้องปลอดภัยทุกสิ่งอย่างนะคะ ค่ะซ้อเขียวก็บ่ได้มีอย่างหลายตัวเลขแนวทางจากอาจารย์หนุ่มบางเกลือก็ส่งลงในไลน์กลุ่มแล้วนะคะพี่น้องอืม หนุ่มบางเกลือนี่งวดว่างหันก็บ่ได้ ลงได้เพิ่นค่ายากวางเมื่อนหมู่บ้านนี่บ่ได้ลงค่ะอาจารย์เพิ่นไปเผาศพญาติพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้ว่างแล้วก็เลยได้ส่งส่งก็ส่งมาแปะสวยแต่ว่า ดีแน่ อาจารย์ว่าจะให้แตกแบบแข็งๆเลยว่าซั่นพี่น้อง ใจถือกเบิดเลยว่าซั่นงวดงวดมื้อวานนี่ว่าลงแล้วอัน ลองเฮ็ดเบิ่งอะนะพี่น้องบ่ได้ให้ซ้อเขียวมาเฮ็ดคลิปเด้ค่ะแต่ว่าเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นลงเพิ่นสังเกตนะคะเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นว่ามันเข้าว่าซั่น เข้าอยู่ได้ซ้อมื้อนี้ซั่นบ่มีมื้อใดว่าบ่เข้าดอกเลขอาจารย์หนุ่มบางเกลือนะพี่น้อง เข้าเบิดซุมื้อเว้าเรื่องเลขห้าน้อยนี่นะคะ ใครอยากด้วยเฝ้าแล่นเข้ามาหาส่องซ้อเขียวเปียวมาเข้ามากดไลค์กดแชร์ไปบอกผู้อื่นนำแน่เบิ่งแล้วว่าแม่นเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ซ้อเขียวนำแน่ค่ะพี่น้องคะขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ได้เข้ามาใหม่มาเก่าก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่าน ซ้อเขียวยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะด้วยความยินดีด้วยนะคะทักไลน์เขามากก็ด้วยความยินดียินดีต้อนรับกับทุกท่านนะคะที่เขามาในไลน์นะคะที่ไหนซ้อเขียวก็ยินดีด้วยนะคะขอแค่เราได้ทักกันรู้จักกันทุกวันจะได้เป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะพี่น้อง อยู่ไสกะดีเบิดเดินทางอยู่ไกลอยู่ไสกะ มาพบมาพอกันย้อนโลกโซเชียลแม่นบ่พี่น้องอ่าความจริงใจบังเกิดได้จากโลกโซเชียลนะคะ อืม กะ ดีใจอยู่ที่ได้มาพบปะกับพี่น้องนะคะได้มาเป็นส่วนบุญเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องนะคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็ทำทุกอย่างทำด้วยจิตด้วยใจทำด้วยจิตวิญญาณอีหลีเด้ เฮ็ดจนบ่มีเวลาคุยกับลูกกับผัวพุ่นน่ะจนผัวหายผัวด่าลางมื้อก็ได้เสี่ยวแต่โทรศัพท์บ่เสี่ยวแต่งานเงินบอกบ่เบิ่งบ่น้ำบ้านน้ำเฮียน <laughs> ก็ เบิ่งอยู่ค่ะยามเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่นะคะเออแต่ก็ บ่ได้ปล่อยปละละเลยขนาดนั้นอืม <laughs> มันเลขหลายมันนั่งเว้าอยู่เบิดมื้อพี่น้องถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่เด้แต่ว่าใจมันสู้ค่ะพี่น้องอืม ก็เฮ็ดอันใดก็บ่คืออยู่แต่ส่วนตัวเนาะคันมีครอบครัวมันล่ะเป็นวุ่นวายพี่น้องครอบครัวเฮาต้อง ต้องเข้าใจกันอีหลีเติบเด้พี่น้องอีหยังก็ได้มันจังค่อยจะเฮ็ดไปได้ค่อยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทำการใดก็สำเร็จเด้ถ้าเข้าใจกันนะคะถ้าบ่เข้าใจกันนี่โอ้ยเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่ยากไปเบิดเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องเบิ่ง ต้องเข้าใจกันนะคะ เมื่อบุญวันที่ ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่น้องบุญบ้านซ้อเขียวเรียนเชิญมาเด้อค่ะพี่น้องไปอยู่ไกลอยู่ไกลก็เรียนเชิญนะคะสะดวกมากก็มา เป็นอะไร เป็นอะไรครับ
ไม่รู้แม่
อืม อัน บ้านไก่บ้านไก่บ้านไก่เรือนเคียงก็มาได้ค่ะพี่น้องคะนะคะซ้อเขียวเฮ็ดไอศครีมบ่เอ่อ ซ้อเขียวเฮ็ดไอศครีม โรงทานถังหนึ่งนะคะพี่น้องผู้ใดมาไก่ก็มาตักมากินมาชิมได้นะคะมารับของโรงทานจากซ้อเขียวเนี่ยนะคะ มื้อนั้นมีโรงทานหลายโรงอยู่ค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้มีแต่ซ้อเขียวเด้ก็จะฮอดมื้อนี้มีหลายอยู่นะคะเอ่อซ้อเขียวก็ได้ โมทนาท่านไปกับครูบากับไทบ้านไปกับ ไอศครีมหนึ่งถังนะคะ รวมเป็นโรงทานแต่ว่าหมวกกันน็อกสองใบนี่ก็เอามาไว้เป็น สอยดาวค่ะ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ ค่ะค่ะสามบัตรลอยค่ะพี่น้องอืม เพราะฉะนั้นก็ อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาได้โอ้ยสามบาทร้อยคุ้มจิตใจหมวกกันน็อกใบนึงสามสี่ร้อย นะคะพี่น้อง ห่วยใบละห้าร้อยใบเป็นพันก็มีเนาะ ค่ะก็อยากฝ่าวลงฝ่าวแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยหนุ่มบางเกลือนะคะเดี๋ยวบ่ทันค่ะแต่ว่าก็ลงไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยแล้วเนาะผู้ใดเป็นอยู่ในไลน์กลุ่มก็จะได้เร็วแน่เนาะค่ะเอ่อก็บ่ผิดหวังกับการ ได้ตัวเลขเร็วกว่าหมู่เนาะค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นเพื่อนกันในไลน์กลุ่มอยากรวยอยากดังอยากมีเงินเข้ามาช่องซ้อเขียวค่ะพี่น้องนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ไม่ว่าคุณจะมาใหม่หรือมาเก่าก็มีความสำคัญเท่ากันนะคะ พี่น้องเอ่อแต่มาว่าแต่ว่าถ้ามาเร็วรู้จักเร็วมาช้ารู้จักช้าค่ะ พี่น้องมาไวรวยก่อนมาสารวยรุ่น <laughs> ค่ะโอ้ซ้อเขียวก็ มีแนวเว้ามาบ่หลายดอก เว้าดูซุมื้อซุมื้อซุมื้อก็จักสิเว้าหยังแน่เนาะค่ะ แต่ก็อยากให้พี่น้องโชคดีกันสุขุสุขคนล่ะไผเข้ามากับความหวังเดียวคืออยากได้เงิน อยากถือเลขแม่นบ่พี่น้องเออซ้อเขียวก็อยากพี่น้องถือเลขนำคือกันนะคะ บ่ได้ว่ากัน ผิดถูกนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ เข้าใจกันทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่สิมาห้ามผู้อันซื้อเลข มาห้ามผู้เว้าเลขซื้อเลขบ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้มันสิทธิของไผของมันสิทธิแต่ละบุคคลมันไม่เกี่ยวกันนะคะ สิมาว่า เจ้าของซื้อเลขบ่ถูกสิมาโทษว่าผู้เว้าเลขนี่ไปซื้อนำบ่แม่นเด้พี่น้อง ต้องพิจารณาเด้อคำเว้าตรงนี้มันเป็นการเห็นแก่ตัวมากๆนะคะเอาแต่ไผสิซื้อเพียงก็เว้าไปแล้วเจ้าสิไปยากอีหยังนำเขาเจ้าเงินก็เงินเพิ่น เจ้าบ่อยากได้เจ้าก็อย่าซื้อตัวเพิ่นบ่ได้ว่าเจ้านี่ล่ะคงบ่ได้บังคับไผเนาะ ตัวเลขก็เป็นตัวเลขเฮาเว้าให้ฟังแหม บ่อยากให้เฮาซื้อแหมพี่น้องอืม บ่ให้ซื้อได้บ่เนาะคันถูกมากก็เสียดายตัวเงินคันบ่ถูกก็เสียใจคือกันนั่นล่ะ ก็อันเดียวกันหั่นล่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดบอกถือคู่งวดดอก อืม เจ้าของบ่ถือไปโทษผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นนี่พี่น้องโทษดวงเจ้าของหั่น ให้สามตัวตรงๆก็ยังว่าบ่ได้บ่เห็นอยู่โว้ย ปวดโพ ส่งเลขไปให้ถืออยู่ก็ว่าแต่บ่เห็นบ่เห็นมันบ่แม่นเด้พี่น้องแล้วซ้อสิไปเชื่อผู้ใดได้บัดนี้ส่งเลขให้ยังว่าบ่เห็นบ่ถืออยู่ อ่าแล้วสิบ่ให้ซื้อมันสิได้เงินใช้จักเที่ยบ่ผู้เว้าเลข แม่นบ่พี่น้องอืม ก็ไว้พินิจพิจารณาค่ะพี่น้องคะ ก็ เล่นแต่พอประมาณอย่าเล่นหลายอืม พอเฮาลงไปนี่มันก็เป็น เป็นแค่แนวทางแต่สิมาห้ามเพิ่นซื้อห้ามบ่ได้แล้วแต่เพิ่นเนาะ สิว่าจั่งใดอืม มาห้ามฮอดผู้เว้าเลขซื้อว่านี่แหมเพิ่นว่าดวงไปขัดเพิ่นว่าซั่น มันก็รู้อยู่กับเฮาก็บ่แม่นผู้เฮ็ดเลขเนาะ อืม เลขเพิ่นเอามาให้อาจารย์ครูบาเอามาให้เนาะก็จักสิว่าจั่งใดเอ้า ไปติดตามหวยฮานอยหนุ่มบางเกลือนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมีนาคมหกเจ็ดกันได้เลยค่ะอ่าหวยฮานอยเอาสมุดปากกาขึ้นมาเลยนะคะ หวยฮานอยหนุ่มบางเกลืองวดวันที่สิบเจ็ดมีนาคมหกเจ็ดนะคะ เจ็ดสองจับคู่ให้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่นะคะสามสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์นะคะเบิ้ลมีแค่สี่สี่เจ็ดเจ็ดแล้วก็ แปดแปดนะคะยังไปว่าแปดศูนย์อยู่ปากผ้าไปอีดีตัวนี้อ่าอันของเส้นสีสะเกตคือการซ้อเขียวเขียนผิดตัวหนึ่งอืม เพิ่นบอกเจ็ดสี่เจ้าของไปเขียนเจ็ดแปดคือสิออกเจ็ดแปดสมบูรณ์นี่พี่น้อง อ่าบ่ได้บอกเพิ่นซ้ำนี่ว่าเจ้าของเขียนผิด <laughs> ค่ะเขียนผิดไปตัวหนึ่งเขียนเจ็ดแปดผิดค่ะพี่น้องค่ะอืมเอาบอกทวนอีกตัวตัวเที่ยวรอบนึงอ่าบอกทวนอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง เอ่อหวยฮานอยหนุ่มบางเกลือนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมีนาคมหกเจ็ดนะคะ เจ็ดสอง นะคะเจ็ดสามค่ะเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ แปดห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามสามศูนย์สามหนึ่งสามสี่ สามสองสี่สี่ เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะคะแคปหน้าจอเรียบร้อยโชคดีไม่ใช่ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบบุญขอบคุณสำหรับความรักและเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูซ้อเขียวโดยดีเสมอมาขอบคุณหลายๆค่ะ